ดูโอ้กอดอ้อนให้พ่อไปอยู่ใต้ท้องก็อ้อนกอดท่าเขามาแล้วนะคะท่าอ้อนท่ากอดอันนี้จะอยากให้พ่ออยู่ใต้ท้องนะคะให้พ่อกอดให้พ่ออยู่ตรงนี้เขาก็ได้รับความอบอุ่นจากพ่อจากแม่เขามาแบบนี้เขาก็สานต่อความรักความอบอุ่นให้เราในแบบนี้นะคะดูท่าเขาค่ะมีแม่ๆหลายๆท่านชอบท่านี้มากนะคะกลับมาแล้วนะคะสวัสดียามเช้านะคะ ดูดึงมือไปอีกแล้วค่ะ ดึงมือไปอีกแล้วค่ะนั่นๆๆดึงมือไปอีกแล้วค่ะดึงมือไปอีกแล้ว ให้ไปเอากล้วยให้ค่ะ นางอยากกินกล้วยอะลูกทำยังไงโอ้ย กี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยลืมค่ะค่ะ อืม อ่าพ่อก็ต้องรักหนูด้วยสิคะ โอ้ยเนาะ เพิ่งจะป้อนพ่อแสนสุขเสร็จมีเด็กน้อยงอนตาละห้อยแล้วนะคะสวัสดียามเช้าวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดูโอ้กอดอ้อนให้พ่อไปอยู่ใต้ท้องก็ อ้อนกอดท่าเขามาแล้วนะคะท่าอ้อนท่ากอด อันนี้จะอยากให้พ่ออยู่ใต้ท้องนะคะ ให้พ่อกอดให้พ่ออยู่ตรงนี้เขาก็ได้รับความอบอุ่นจากพ่อจากแม่เขามาแบบนี้เขาก็สานต่อความรักความอบอุ่นให้เราในแบบนี้นะคะดูท่าเขาค่ะมีแม่ๆหลายๆท่านชอบท่านี้มากนะคะกลับมาแล้วนะคะสวัสดียามเช้านะคะ เอ้ยเจ้าให้หยอกค่ะอันนี้คืองอนนะคะเพราะว่าวันนี้เราเอ่อเล่นกับพ่อแสนสุขก่อนแล้วเล่นกับเขาหลังนะคะก็จะ ขี้น้อยใจแบบนี้ละค่ะ <laughs> เป็นมาตั้งแต่เด็กนะคะเรื่องน้อยใจนี่จะน้อยใจมากขี้น้อยใจมาก ดูดึงมือไปอีกแล้วค่ะ ดึงมือไปอีกแล้วค่ะนั่นๆๆดึงมือไปอีกแล้วค่ะดึงมือไปอีกแล้ว <laughs> ให้ไปเอากล้วยให้ค่ะ นางอยากกินกล้วยอ่ะลูกหืม นางก็อยากกินกล้วยเหมือนกันจะกินแต่พ่อแสนได้ยังไงเนาะ อ่ะใครอยากกินกล้วยทำยังไงคะลืมหรือยังใครอยากกินกล้วยทำยังไง โอ้ย กี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยลืมค่ะดูสายตาสิคะดูสายตา อือหือแซบแหงแซบหลาย ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆค่อยๆกินค่ะ อืม แซบแหงแซบแหง แซบหลายจ้า <laughs> ยามเช้าวันนี้ของน้องมินนี่นะคะก็เก็บกวาดทำความสะอาดนะคะเอาต้นสับปะรดให้กับน้องแต่ว่ายังกวาดยังไม่เสร็จนะคะ <laughs> ยังกวาดยังไม่เสร็จแม่นึกถ่ายคลิปวิดีโอก่อนนะคะ อ่ากินกล้วยกินต้นสับปะรดกินหญ้าไปเลยลูก นะคะสำหรับวันนี้ก็อากาศดีนะคะเย็นๆเมื่อคืนก็ฝนค่ะเกือบทั้งคืนเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้บรรยากาศไม่ค่อยแน่นอนเลยเท่าไหร่ค่ะ ช่วงเช้ามาเย็นๆฝนปรอยๆนิดนึงก็ไม่ได้พาลูกออกไปเดินเที่ยวนะคะ เราก็จะไปเดินเที่ยวกันตอนเย็นแล้วกันเนาะ อ่าโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> อ้อนอ้อน <laughs> จะข้ามพ่อไปกินหญ้าแล้ว <laughs> ใครอยากกินหญ้าแล้วพอ โอเคค่ะเดี๋ยวให้น้องอ้วนเขากินหญ้ากินอาหารในรอบเช้าตรู่อันนี้รอบหกโมงเช้าเลยนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ